มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง นี่คือจุดจบที่แท้จริงของระบอบฮุน คุณเชื่อไหมครับว่า ในขณะที่สหรัฐอเมริกา อังกฤษและ ยู เอ็น กำลังลากไส้เครือข่ายอาชญากรรมของตระกูลฮุน ตัดท่อน้ำเลี้ยงเส้นสุดท้ายจนแทบสิ้นใจ จู่ๆก็มีหมากตาสุดท้ายที่ไม่มีใครคาดคิดปรากฏขึ้น สมรังสีประกาศตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นขึ้นมาท้าชนซึ่งซึ่งหน้า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันคือยุทธศาสตร์คีมหนีบที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์การเมืองโลก เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาชวนพี่น้องคุยกันครับว่าทำไมการเดินเกมครั้งนี้ถึงเป็นสัญญาณว่าบัลลังก์ของฮุนกำลังจะล่มสลายลงในไม่ช้า
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้างเสม็อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้างเสร็จไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยถึงสถานการณ์ที่เรียกได้ว่า เป็นพายุที่สมบูรณ์แบบหรือ The Perfect Storm ที่กำลังจะพัดถล่มบัลลังก์ของตระกูลฮุนให้พังพินาศลงไปต่อหน้าต่อตาเรานี่แหละครับ พี่น้องครับ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ระบอบฮุนใช้ลูกไม้เดิมๆมาตลอด พอเศรษฐกิจในประเทศย่ำแย่ ประชาชนอดอยาก ก็จะหันมาปลุกปั่นกระแสชาตินิยม ให้คนในชาติเกลียดชังประเทศไทย เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากความล้มเหลวในการบริหารของตัวเอง แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมครับ ลูกไม้เก่าๆมันใช้ได้ผลอีกต่อไปแล้ว ยิ่งดิ้นก็ยิ่งโดนครับ ยิ่งพยายามสร้างเรื่องใส่ร้ายประเทศไทยก็ยิ่งทำให้นานาชาติเขาสมเพชและหันมารุมกินโต๊ะ เช็คบิลความโสมมที่ซุกไว้ใต้พรมมานาน โดยเฉพาะการปล่อยให้ประเทศตัวเองกลายเป็นศูนย์กลางอาชญากรรมระดับโลกที่สร้างความเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้า พี่น้องครับ ตอนนี้โลกไม่ได้มองว่ารัฐบาลกัมพูชากำลังต่อสู้กับอาชญากรรมอีกต่อไปแล้ว แต่เขามองว่ารัฐบาลกัมพูชาคือส่วนหนึ่งขององค์กรอาชญากรรมเสียเอง จุดเริ่มต้นของจุดจบนี้เกิดขึ้นวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า เมื่อสหรัฐอเมริกา และสหราชอาณาจักรประกาศมาตรการคว่ำบาตรครั้งประวัติศาสตร์ กระทรวงการคลังสหรัฐใช้คำว่า นี่คือปฏิบัติการครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา เพื่อทลายเครือข่ายแก๊งต้มตุ๋นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เขาไม่ได้ตราหน้าแค่บริษัทอย่าง Prince Group หรือ Hujion Group นะครับ แต่เขาตราหน้าว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ หรือ Transnational Criminal Organization นี่คือคำเดียวกันที่เขาใช้เรียกแก๊งมาเฟีย หรือแก๊งค้ายาระดับโลกเลยนะครับ แล้วถ้าการกระทำของสหรัฐคือค้อนที่ทุบลงมา รายงานขององค์การสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น โอ ดี ซี ก็เปรียบเสมือนสำนวนฟ้องที่รวบรวมหลักฐานมัดตัวครับ ยู เอ็น ชี้เปรี้ยงมาเลยว่ากัมพูชาได้กลายเป็นศูนย์กลางระดับโลกของปฏิบัติการแก๊งต้มตุ๋นไปแล้ว และที่มันเจ็บที่สุดคือ ยู เอ็น ได้เปิดโปงเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงเครือข่ายอาชญากรรมเหล่านี้เข้ากับชนชั้นนำของการเมืองกัมพูชาโดยตรง ทั้งบริษัท แอล วาย พี Group ของวุฒิสมาชิกผู้ทรงอิทธิพล ไปจนถึงฮูยีโอนกรุ๊ปที่ถูกเชื่อมโยงกับหลานชายของฮุนเซนเอง นี่คือการเปลี่ยนสถานะของระบอบฮุนจากรัฐบาลให้กลายเป็นรัฐมาเฟียในสายตาชาวโลกอย่างสมบูรณ์แบบ
ในขณะที่พายุจากข้างนอกกำลังโหมกระหน่ำ โครงสร้างภายในของระบอบฮุนเองก็ผุพังใกล้จะทลายลงมาเต็มทีแล้วครับ ความหวังที่ว่าฮุนมาเน็ตจะนำพาความเปลี่ยนแปลงมาได้นั้น พังทลายลงโดยสิ้นเชิง เขากลายเป็นเพียงหุ่นเชิดที่พ่อของเขาคือฮุนเซน ยังคงเป็นผู้คุมเกมตัวจริงอยู่เบื้องหลัง เมื่อเศรษฐกิจพังเพราะการคว่ำบาตรประชาชนเดือดร้อนเพราะไม่มีงานทำ สิ่งที่รัฐบาลเผด็จการทำก็คือการเพิ่มการกดขี่ครับ มีการจับกุมฝ่ายตรงข้าม นักเคลื่อนไหว และสื่อมวลชนมากขึ้นเรื่อยๆ และที่เปราะบางที่สุดก็คือกองทัพและตำรวจครับ มีข่าวลือถึงความไม่พอใจและความขัดแย้งภายในออกมาตลอด ขนาดฮุนเซนเองยังเคยหลุดปากขู่เลยว่า เขาพร้อมที่จะกำจัดคน หนึ่งร้อย หรือ สองร้อย คน เพื่อป้องกันการรัฐประหาร คำพูดแบบนี้มันสะท้อนความหวาดระแวงอย่างรุนแรงครับ เพราะในรัฐมาเฟีย ความภักดีมันถูกซื้อมาด้วยเงิน เมื่อท่อน้ำเลี้ยงจากธุรกิจสีเทาถูกตัด ความภักดีมันก็พร้อมจะหายไปทันที และในจังหวะที่ทุกอย่างกำลังสุกงอมนี่เองครับ ที่สมรังสีได้เดินหมากที่เปลี่ยนเกมทั้งหมด เขาประกาศจัดตั้งรัฐบาลกัมพูชาอิสระ ยี่สิบสาม ตุลาคมขึ้น จากฝรั่งเศสที่เขาลี้ภัยอยู่ พี่น้องอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเป็นวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม คำตอบคือวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม คือวันครบรอบการลงนามข้อตกลงสันติภาพปารีส ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ครับ ข้อตกลงนี้คือรากฐานของประเทศกัมพูชาในยุคปัจจุบัน ที่นานาชาติรวมถึง ยู เอ็น ร่วมกันสร้างขึ้นมาเพื่อให้กัมพูชามีสันติภาพและเป็นประชาธิปไตย การเลือกประกาศในวันนี้ สมรังสีไม่ได้แค่ตั้งรัฐบาลคู่แข่ง แต่เขากำลังประกาศว่า เขาคือทายาทที่ชอบธรรมของรัฐบาลกัมพูชาสมัยใหม่ ที่ทั่วโลกให้การยอมรับ และกำลังกล่าวหาว่า ระบอบฮุนคือผู้ทรยศต่อข้อตกลงนั้น การมีสองรัฐบาลซ้อนกันในประเทศเดียวอาจจะฟังดูแปลก แต่ในประวัติศาสตร์โลกมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วครับ ลองนึกถึงกรณีของจีนที่มีทั้งจีนแผ่นดินใหญ่และไต้หวัน หรือการแบ่งประเทศเกาหลีเป็นเหนือใต้ และเวียดนามเป็นเหนือใต้ในอดีต ซึ่งแต่ละฝ่ายต่างก็ได้รับการหนุนหลังจากมหาอำนาจคนละขั้ว
จังหวะเวลามันประจวบเหมาะเกินกว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญครับ โลกตะวันตกจำเป็นต้องทำลายความชอบธรรมของระบอบฮุนให้สิ้นซากซะก่อน ด้วยการตีตราเป็นอาชญากร และเมื่อทำสำเร็จแล้ว พวกเขาก็ต้องการทางเลือกใหม่ที่น่าเชื่อถือ เพื่อที่จะให้การสนับสนุน และรัฐบาลของสมรังสีก็คือทางเลือกที่สมบูรณ์แบบที่สุด มีรายงานข่าวออกมาด้วยซ้ำว่าการเคลื่อนไหวนี้ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มก้อนมหาอำนาจระดับโลก นี่คือยุทธศาสตร์คีมหนีบที่สมบูรณ์แบบที่สุดครับ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นภาพที่ชัดเจนครับว่า ระบอบที่สร้างขึ้นบนความโสมม การกดขี่ และการสร้างศัตรูกับเพื่อนบ้านนั้น ไม่มีวันยั่งยืน ตระกูลฮุนกำลังเดินเข้าสู่ทางตันที่ตัวเองสร้างขึ้นเองครับ พวกเขาถูกโดดเดี่ยวจากประชาคมโลก เศรษฐกิจภายในกำลังพังทลาย กองกำลังความมั่นคงเริ่มแตกแถว และที่สำคัญที่สุดคือ ตอนนี้มีรัฐบาลในเงาที่พร้อมจะก้าวขึ้นมาแทนที่ปรากฏตัวขึ้นแล้ว เส้นทางข้างหน้าของกัมพูชาภายใต้ตระกูลฮุนนั้น มุ่งตรงไปสู่การเป็นรัฐล้มเหลว หรือ failed state ซึ่งในขณะที่บ้านเขากำลังเดินเข้าสู่ความมืดมิด ประเทศไทยของเรากลับได้แสดงบทบาทเป็นมหาอำนาจในภูมิภาคที่มีความรับผิดชอบทำงานร่วมกับนานาชาติในการปราบปรามภัยคุกคาม นี่คือภาพสะท้อนของเสถียรภาพ และความน่าเชื่อถือของประเทศไทยบนเวทีโลกครับ สรุปสั้นๆนะครับพี่น้อง หนึ่ง. นานาชาตินำโดยสหรัฐและ ยู เอ็น เปิดปฏิบัติการใหญ่ ทลายเครือข่ายอาชญากรรมของระบอบฮุน ตีตราเป็นว่า รัฐมาเฟีย และตัดท่อน้ำเลี้ยงทางการเงินจนแทบสิ้นเนื้อประดาตัว หลักฐานมัดตัวถึงคนในตระกูลฮุนเองครับ สอง. ภายในประเทศก็ระสำระสาย เศรษฐกิจพัง ประชาชนเดือดร้อน กองทัพเริ่มไม่พอใจ ลูกไม้เก่าๆที่เคยใช้ปลุกปั่นให้คนเกลียดไทย ก็ใช้ได้ผลอีกต่อไปครับ สาม. ในจังหวะที่ระบอบฮุนอ่อนแอที่สุด สมรังสีเดินหมากสุดท้าย ประกาศตั้งรัฐบาลพลัดถิ่น ในวันครบรอบข้อตกลงสันติภาพปารีสพอดี เป็นการประกาศตัวเป็นทายาทที่ชอบธรรม และคาดว่าได้รับการหนุนหลังจากโลกตะวันตกครับ และ สี่ ยุทธศาสตร์คีมหนีบนี้กำลังบีบให้ระบอบฮุนเดินไปสู่ทางตัน คือการล่มสลายและกลายเป็นรัฐล้มเหลว ซึ่งทั้งหมดเกิดจากการกระทำของพวกเขาเองทั้งสิ้นครับ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจลงทุนอสังหา แอดไลน์มาที่ ไลน์ แอท คิม Property Life ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมินและขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ